ไปเที่ยวกันไหม
วันนี้พี่อัศวินจะพาไปทัวร์
จะพาไป
วันนี้เราอยู่ที่ศาลเจ้าพ่อเสือถนนตะนาว เราจะเดินตรงไปที่ร้านกุ้ยช่าย
กินผัก
ร้านกุ้ยช่ายคุณแม่กุ้ยช่ายคุณแม่ บริหารโดย คุณแม่ดำ
ตัวพี่ชอบกินผักหวานส่วนตัวน้องนั้นชอบทานผักใบ ผักกาดผักบุ้งผักแพ้วจะมัวออกแรงนั่งหั่นทำไม ผักหวานน้องสนใจไหม ผักหวานน้องสนใจไหมทำเมนูใหม่อยากให้น้องกินผัก ผัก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 
ใช่คุณแม่ กุ้ยช่ายคุณแม่ลงท้อง
ตัวพี่ชอบผักกินเด็กเอ้ยพี่ชอบให้เด็กกินผักเอ้ยกินผักมาตั้งแต่เด็กเพื่อโลกเด็กต้องเข้าใจ ของหวานของมันของเค็มไม่เอาไม่เอาพี่สะบัดก้นใส่ถ้าเป็นผักก็พี่ยอมตาย
เมนูนี้พี่อัศวินคอนเฟิร์ม
ได้กินผัก ผัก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  ไปเที่ยวกันไหม พี่อัศวินจะพาไป ไปกับพี่แล้วสบาย เดี๋ยวพี่พาไปกินผัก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  ผัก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 .